อีกปัญหาหนึ่งของการลง Windows ใหม่นะครับ ก็คือการที่ Notepad ของเราไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้ กลายเป็นภาษาต่างดาวยืออ่านไม่ออกนะครับ ภาษาต่างดาวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถอ่านได้ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างนี้ครับ ไปแก้กันนะครับ ไม่ยากนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูเริ่มต้นตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่ Control Panel ตรงนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยจะขึ้นว่าเป็นแผงควบคุมนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็หารูปโลกตัวนี้กับนาฬิกาตรงนี้นะครับ หาให้เจอครับ พอคุณหาเจอแล้วกดเข้าไปครับ ในหน้านี้จะขึ้นมา2อย่าง ก็คือให้กดตรงรูปโลกตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ จากนั้นเลื่อนมาที่ช่องสุดท้ายครับ แอดมินตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ เลื่อนลงมาเปลี่ยนคำว่า Change System Location เนี่ยครับ เปลี่ยนภาษาตรงนี้ครับ เปลี่ยนจาก English เป็นภาษาไทยครับ หาภาษาไทย กดโอเคครับ Restart now ตอนนี้ผมยัง Restart ไม่ได้นะครับ ผมต้องปิดโปรแกรมแล้วก็เซฟก่อน เดี๋ยวผมเซฟเสร็จนะครับ ผมจะมา restart แล้วก็มาดูต่อไปนะครับ หลังจากที่ restart เครื่องเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูว่าภาษายังเป็นภาษาต่างดาวอยู่หรือเปล่านะครับ เข้าไปที่เมนูเข้าไปใน Notepad นะครับ เมื่อกี้เราดูที่แนวคิดตรงนี้ครับ เมื่อกี้เป็นภาษาต่างดาวเห็นไหมครับ ตอนนี้กลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เป็นภาษาไทยแล้ว เราสามารถที่จะปรับแต่งได้เลยนะครับ เข้าไปที่ Format ตรงนี้ กดติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ มันจะมีการจัดเรียงรูปแบบภาษาให้ ตรงฟอนต์ตรงนี้ครับ จะเอาใหญ่ขนาดไหน ระดับ 14 ภาษาจะเอาแบบไหนล่ะ เลือกได้นะครับ หน้าตารูปแบบภาษานะครับ เลือกได้ครับ ขนาดนิวไหมโอเค 14 นะครับ อันนี้เป็น 14 ปรับใหม่ เล็กไป 16 เลย เอาเห็นไหมครับ นี่เราปรับได้แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้ว เราสามารถใช้เป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ การเปลี่ยนนี้ไม่ยากเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Channel นี้นะครับ ngan online ช่องนี้นะครับ ผมจะมีการแนะนำการใช้งานต่างๆ การใช้งานโปรแกรมออนไลน์ การทำงานออนไลน์นะครับ ผมจะมาแนะนำผ่านในช่องนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ